หลายคนอะรู้นะว่าการที่จะลดน้ำหนักเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่ไม่กินของจุกจิกไม่กินของหวานไม่กินข้าวแป้งน้ำตาลแล้วก็ ต้องออกกำลังกายใช่ไหมคะแล้วก็ ไม่กินของมันๆอะไรแบบนี้คือสูตรอะไรพวกนี้หลายคนรู้ว่าการลดน้ำหนักมันเป็นยังไงแต่หลายคนไม่ไปถึงจุดๆนั้นเพราะอะไรเพราะว่ามันเริ่มต้นไม่ได้แหมพอดีแบบว่าว่าจะลดแล้วนะรู้แล้วนะว่าจะต้องกินน้อยแต่พอมีทุเรียนมาขอซะหน่อยนะอันนั้นอันนี้มาให้เอาซะหน่อยน้ำหวานมากินสักนิดเพราะด้วยความที่มันเป็นนิสัยที่เรากินอยู่ตลอดมันก็เลยลดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดนาเป็นไหมเป็นแบบแม่ค้าไหมแม่ค้าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นตลอดเลยนะคะเลยลดไม่ได้ทั้งๆที่ก็รู้นะเทคนิคการลดน้ำหนักมันน่าจะเริ่มจากตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วแม่ค้าเริ่มได้ไงก็เริ่มได้จากการที่หาอะไรสักอย่างมาเป็นตัวช่วยเราในครั้งแรกนั่นก็คือแม่ค้ากินกาแฟค่ะพอเราเริ่มกินกาแฟไลค์โกลด์คอฟฟี่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยอยากกินอาหารเวลาที่เรากินกาแฟเข้าไปเราก็รู้สึกอิ่มมันอิ่มนานอ่ะมันทำให้เราไม่หิวบ่อยไม่อยากกินจุกกินจิกพอเราเริ่มตรงนี้ได้เนี่ยเรามีกำลังใจละเราก็อยากที่จะไปออกกำลังกายไม่อยากกินน้ำตาลมากไม่อยากกินขนมหวานไม่อยากกินน้ำอัดลมไม่อยากกินทุเรียน <laughs> จริงๆเป็นของโปรดคือมันทำให้เราไม่อยากกินเพราะเราอยากผอมเราอยากสวยเราอยากหุ่นดีเราอยากสุขภาพดีดังนั้นอะไรก็ตามที่มันทำให้เราเริ่มต้นได้เนี่ยพอเราเริ่มต้นได้เรามีกำลังใจเราก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเป็นขั้นที่สองขั้นที่สามเหมือนการขึ้นต้นไม้เอาอย่างนี้ก็ได้ขึ้นต้นไม้ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้แต่พอมันมีอะไรสักอย่างมีบันไดขั้นต่ำๆมาให้เราเหยียบขึ้นเราก็สามารถที่จะเหยียบขั้นหนึ่งได้ขั้นสองขั้นสามเราก็จะค่อยๆปีนขึ้นไปถึงยอดได้ก็คือมันเป็นการเริ่มต้นดังนั้นใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะแม่ค้าอยากจะแนะนำตัวนี้เพราะว่าแม่ค้าก็กินเองอย่างที่บอกเริ่มต้นด้วยกาแฟตัวเนี้ยพอเราเริ่มต้นได้ขั้นที่หนึ่งเราก็อยากจะ ทำขั้นต่อๆไปเราจะมีกำลังใจที่จะทำต่อๆไปทีนี้หลังจากที่เรากินกาแฟไปแล้วเนี่ย แม่ค้าเป็นอย่างนั้นคือพอเราไม่กินอะไรต่างๆเนี่ย การขับถ่ายก็ไม่ค่อยดีแม่ค้าก็จะกินสองอันควบคู่กันไปก็คือเช้าทานตัวนี้แหละส่วนเย็นก่อนนอนก็จะทานตัวนี้แต่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ทานทุกวันนะคะแต่กาแฟทานทุกวันตัวนี้ทานวันเว้นวันกำลังดีนะคะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเพราะว่าพอเรากินอะไรที่มันน้อยลงไปเนี่ยการขับถ่ายอาจจะไม่ได้ออกดีอ่ะพูดง่ายๆมันอาจจะ ถ่ายยากเราก็เสริมด้วยตัวนี้คือสองอันรวมพลังทำให้เรารู้สึกว่ามันดูผอมลงได้นะคะพอเราผอมบอกเลยว่าพอเราได้ก้าวที่หนึ่งนะคะก้าวต่อต่อไปมันจะต้องมีแน่นอนนะคะแม่ค้าเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับใครที่อยากลดน้ำหนักอยากหุ่นดีนะคะถามว่าแม่ค้าหุ่นดีหรือยังหุ่นสวยหรือยังแม่ค้าก็ไม่ได้เป็นคนที่หุ่นดีแต่ว่าเราต้องเริ่มต้นค่ะถ้าเราไม่เริ่ม มันก็จะไม่มีวันที่คุณจะได้ลดน้ำหนักอะค่ะ อ๋อ ลืมบอกราคาไปค่ะคุณ ถ้าใครสนใจกาแฟ ไลค์โกคอฟฟี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคากล่องละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าเราสั่งซื้อ สาม กล่องขึ้นไปเนี่ย จะได้กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คุณสามารถคละรวมกับตัวนี้ได้นะคะ คุณจะเอาไป สาม กล่อง สี่ กล่อง ห้า กล่องก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ คละกันเอาไปได้เลย ทานเป็นชุดจะดีมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใครที่อยากจะลองขายกาแฟดูนะคะ เอาไปขายกล่องละ สองร้อยห้าสิบ หรืออาจจะแพงกว่า สองร้อยห้าสิบ ก็ได้ เพราะว่ากล่องมันอะข้างกล่องเขาขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณก็เอาไปนำเสนอให้กับเพื่อนๆญาติพี่น้องได้นะคะ แม่ค้าจัดส่งให้นะคะ โอเคนะคะ ลาไปแล้ว ลาจริงๆแล้ว ไปดื่มกาแฟดีกว่านะคะ วันนี้ยังไม่ได้ทานกาแฟเลยละ